อันนี้จะขอตอบปัญหาพื้นๆสำหรับคนที่ถาม นะก็คือ ถามมาว่าคนที่รับพลังงานได้เนี่ย คือคนที่ส่งจิตออกนอก ไหมครับ อันนี้เราก็ เรามาพูดถึงเรื่องจิตจิตเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง นะก็ถ้าเราดูใจเต้นเนี่ยนะเข้าถึงความเกิดดับของจิตแล้วเข้าสู่ฐานจิตแล้วจนมโนวิญญาณผ่านเนี่ยแล้วเราก็ดูความเกิดดับของจิตไปเรื่อย ถ้ามีคนคิดนึกถึงเราจะมาหาเราเนี่ยบางที ถ้าสภาวะจิตเนี่ยจะเกิดดับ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 อย่างผิดปกติ สักพักมันแน่นเครียด เขาก็มาถึงพอดีแล้วเราคุยกันเสร็จมันก็โปร่ง เกิดความรู้สึกตัวตัวพร้อม อันนี้ในเรื่องการส่งจิตออกนอกเนี่ย ไม่ควร นะเพราะมันนอกสติปัฏฐานสี่ นะในระหว่างที่เราปฏิบัติเนี่ยเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ยอย่างที่แนะนำให้ฟังเป็นพื้นฐานเนี่ยนะ สังเกตดูให้ชัดเนี่ยถ้าใครเข้าถึงจิตชัดๆแล้วเนี่ย นะเราควรที่จะดูที่จิตเราไม่ควรดูนอกจิต ต้องเข้าใจคำว่าจิตนอกกับจิตในจิตนอกเป็นจิตที่มีความนึกคิดไม่ใช่อยู่นอกจิต ซึ่งเป็นเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ อันนี้หมายถึงว่าเข้าถึงจิตแล้ว เห็นความเกิดดับของจิตแล้วเนี่ย ถ้าเราจะสังเกตว่าควรที่จะดูที่จิตดูในจิต นะไม่ควรออกนอกจิต เราจะรู้สังเกต อยู่ที่จิตอยู่เสมอ จะเป็นสภาพเห็นสภาวะธรรมความเกิดดับก็ตามเห็นตัวผู้รู้ก็ตามเนี่ย เราจะสังเกตพลังงานที่ได้รับอย่างเช่นเราไปนั่งตากแดดเนี่ย ในหน้าหนาวเนี่ยนะ ถ้าร่างกายเราจิตเรายังสมรวมไม่เต็มที่เนี่ยยัง มีการอาการหนาวอยู่บ้างอะไรบ้างเราไม่นั่งตากแดดเนี่ย เราจะสังเกตว่าเราดูที่จิตมันจะมีเหมือนกับมีพลังดูดนะคล้ายๆว่าเรากำหนดให้รู้ชัดในฐานกายก็ดีฐานจิตก็ดีมันจะมีพลังดูดเข้ามาที่ฐานกายแล้วก็ เข้ามาสู่จิตจนกระทั่งมันสมบูรณ์จนกระทั่งเอาชนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีพลังอำนาจจิตอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปนั่งตากแดดเราสามารถกำหนดจิตแล้วบางทีเนี่ยจนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โล่ง สภาวะธรรมอันนี้มันจะปรับสมดุลเองทำให้ดับความหนาวได้ เราจะสังเกตก็พลังงานเนี่ยนะที่จะได้รับเนี่ยเราเดินเข้าไปในที่สงบมันก็จะมือจิตเราก็จะซึมซับความสงบเราก็สังเกตที่จิตเอาเองแล้วกันหรือเดินไปในวัดที่สงบที่เขาปฏิบัติเนี่ยเราจะเห็นความสงบ เราก็ดูที่จิตของเรา นะอย่าส่งจิตออกนอก นะให้จิตอยู่ภายใน นะก็ในฐานต่างๆก็คือฐานกายฐานเวทนาฐานจิตอะไรก็ตามอะ นะก็ อันนี้เป็นข้อปฏิบัติก็เราเจริญแค่สติปัฏฐานอย่างเดียวสติปัฏฐานสี่นะ อย่างอื่นอะไรมันจะเกิดก็ช่างมันเราก็เรียนรู้มันแล้วเราก็อย่าทิ้งฐาน นะให้มีสัมปชัญญะมีสติ มีความเพียร นะมีสัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดีร้ายในโลกนี่คือในกายในจิตของเราที่มันติดยึดเนี่ยให้มันพินาศไปที่เป็นอุปทานขันธ์ห้าเนี่ย ทำแค่นี้แล้วก็เรื่องราวพิสดารต่างๆของแต่ละบุคคลมันก็เกิดขึ้นมาเองแหละ ตามบุญตามกรรมของตัวเองเนี่ยมันเกิด ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะมันก็จะมองเห็นเองนะ นะ